สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today กับคลินิกพืช KoolKaset ค่ะวันนี้นะคะจะขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับการปลูกกะหล่ำปีแล้วก็แมลงศัตรูที่สำคัญกันเลยค่ะสำหรับแมลงศัตรูที่สำคัญของการปลูกกะหล่ำปลีนะคะอย่างที่เรารู้กันเลยค่ะตัวแรกก็คือเจ้าหนอนใยผักค่ะตัวตัวนี้นะคะเป็นหนอนผีเสื้อที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาหนอนผีเสื้อนะคะศัตรูผักจะมีลักษณะหัวท้ายแหลมเมื่อถูกตัวจะดิ้นอย่างแรงและทิ้งตัวลงดินโดยการสร้างใยนะคะมักจะพบตัวแก่ตามใบโดยเกาะอยู่ในลักษณะยกหัวขึ้นนั่นเองค่ะตัวสองก็คือหนอนกระทู้ผักค่ะเจ้าหนอนกระทู้ผักนะคะมักพบบ่อยในพวกผักกาดโดยจะกัดกินใบนะคะแล้วก็ก้านหรือเข้าทำลายในหัวปลีนะคะมักจะเข้าทำลายเป็นหย่อมๆตามจุดที่ผีเสื้อวางไข่หนอนชนิดนี้สังเกตได้ง่ายคือลำตัวเนี่ยนะคะจะอ้วนป้อมผิวหนังเรียบคล้ายหนอนกระทู้หอมมีสีสันต่างๆแล้วก็มีแถบสีขาวข้างลำตัวแต่ไม่ค่อยชัดนักค่ะ ประเภทที่สามนะคะเป็นหนอนเจาะยอดกระหล่ำนั่นเองค่ะจะพบการระบาดทำความเสียหายให้แก่พืชผักในตระกูลกระหล่ำโดยหนอนจะเจาะเข้าไปกัดกินในหัวหรือยอดผักที่กำลังเจริญเติบโตค่ะทำให้ยอดขาดไม่เข้าหัวถ้าระบาดในระยะออกดอกจะเจาะเข้าไปในลำต้นก้านดอกหรือในระยะเล็กจะกัดกินดอกจนหมดเลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะแมลงศัตรูอื่นเช่นด้วงหมัดผักจะพบการทำลายได้ตลอดทั้งปีค่ะป้องกันโดยการฉีดพ่นด้วยเซฟวินแปดสิบห้าหรือว่าแลนเนตซึ่งปัจจุบันห้ามใช้แล้วเนาะแนะนำไปเป็นตัวฟิโปนิลหรืออะเซทามิพิดสำหรับการกำจัดด้วงหมัดผักในผักตระกูลกระหล่ำได้ด้วยค่ะหากเมื่อเกษตรกรท่านใดนะคะสนใจต้องการคำปรึกษานะคะในเรื่องของการกำจัดหนอนและแมลงรวมถึงศัตรูพืชอื่นๆในการปลูกผักตระกูลกระหล่ำปีนะคะสามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกเพื่อ KoolKaset ได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ